ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราเช่นเคยครับกับวันที่สิบเอ็ดธันวาคมซึ่งทีแรกผมเองก็จะมาสรุปผลการปฏิบัติงานของไทยเราในวันนี้กับการถล่มเขมรนะครับแต่กลายเป็นว่าในโซนจังหวัดตราดโซนบ้านชำรากครับตีโอบกันทุกตารางเลยเพราะ F สิบหก นั้นถึงขั้นยอมแบกไข่ห้าร้อยปอนด์ถึงสี่ลูกเนี่ยขึ้นถล่มเขมรบริเวณบ้านชำรากหรือว่าบ้านสามหลังที่เราตอนนี้กำลังเข้ารุกคืบได้พร้อมกับนาวิกรบทุกมิติเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรืออากาศบกบุกปะทะเก้าหนึ่งหนึ่งรบพิเศษของฝั่งเขมรแบบทันท่วงทีพร้อมกับยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวอัปเดตกับกองทัพภาคที่หนึ่งครับหายไปทั้งวันตอนนี้มีการอัปเดตออกมาแล้วและก็เป็นในจุดของกองทัพภาคที่สองครับอัปเดตล่าสุดนั้นเขมรเป็นปุ๋ยกันทั้งกองร้อยเลยทีเดียวโดยจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากอัปเดตในโซนจังหวัดตราดกันก่อนครับที่ยังระอุอย่างต่อเนื่องดูเหมือนจะเงียบแต่สุดท้ายแล้วไม่เงียบนะครับยังมีการระดมกำลังเพื่อที่จะยึดพื้นที่คืนเอาไว้ให้ได้กับแผ่นดินไทยของเรารายงานล่าสุดออกมาครับนาวิกเดินหมากโหดมากๆมีการส่งเครื่องบินรบ F สิบหก นั้นเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทิ้งระเบิดต่อเป้าหมายอาคารคาสิโนฝั่งแนวรบจังหวัดตราดเองนะครับคือทั้งจังหวัดตราดและก็โซนบ้านสามหลังนั้นเราก็มีการทิ้งบอมถึงสี่ลูกโดยขนาดของระเบิดไทยเราครับห้าร้อยปอนด์สี่ลูกนะเท่ากับว่า สองพัน ปอนด์โดยก็มีการตรวจพบองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนอย่าง บี เอช คิว ครับบริเวณบ้านร้างและก็โซนคาสิโนแล้วพอเราถล่มเสร็จปั๊บเนี่ย F สิบหก ขึ้นบินเสร็จปั๊บกลายเป็นทหารแนวหน้าของไทยเราครับกระหน่ำปืนเล็กตามหลังเพื่อที่จะเข้าลุยยึดพื้นที่โดยหลังจากเหตุระเบิดเกิดขึ้นนะครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยแทบจะไม่มีการตอบโต้จากกระสุนปืนคอหรือว่ากระสุนปืนใหญ่เลยส่วนฝั่งไทยเราเนี่ยก็ยังยิงปืนใหญ่ support และก็เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนั้นปืนเรือจากกองทะเลกองเรือเราครับยังคงยิงสนับสนุนจากภาคพื้นในที่บ้านสามหลังเหมือนเดิมซึ่งชุดนี้ของเราก็ยังมีหน่วยต่อสู้อากาศยานรักษาฝั่งปฏิบัติการเสริมกับนาวิกจังหวัดตราดเพื่อที่จะต่อกรกับเขมรอย่างเข้มแข็งและก็เต็มกำลังเรียกว่าทัพอากาศเนี่ยก็แสดงประสิทธิภาพครับทัพเรือก็แสดงกำลังตลอดแนวรบทางทะเลแล้วก็ยังมีการส่งเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ครับและก็เรือหลวงรัตนโกสินทร์เนี่ยออกลาดตระเวนในพื้นที่ด้วยเพราะทางฝั่งกัมพูชาก็พร้อมที่จะสอดส่องเราอยู่เหมือนกันและตอนนี้ก็มีการของงดภาคเอกชนครับส่งน้ำมันขายให้กับเขมรเพื่อที่จะเอาไปเติมน้ำมันรถจรวดมาสู้กับทหารไทยเรานี่เป็นรายงานอย่างเป็นทางการล่าสุดเกี่ยวกับโซนจังหวัดตราดของไทยเรานะครับยังดุเดือดแต่ข้อมูลเนี่ยแทบจะไม่มีรั่วไหลออกมาเลยเป็นการปะทะกันที่หนักหน่วงมากๆนะครับแต่รู้สึกว่าเขมรเองก็ไม่ธรรมดานะจริงๆเนี่ยเขมรอาจจะยังไม่เปิดออกมาก็ได้นะครับเพราะอย่างที่ทราบกันตอนนี้ผมมีข้อมูลล่าสุดเลยก็คือในโซนจังหวัดตราดเนี่ยเขมรน่าจะเป็นปุ๋ยไปแล้วหนึ่งรายนะครับแต่เชื่อว่ามากกว่านั้นนะก็ยังไม่ได้มีการอัปเดตออกมาเลยตั้งแต่เมื่อวานนี้เกี่ยวกับฝั่งของเขมรในพื้นที่โซนจังหวัดตราดของไทยเราก็เป็นการปะทะกันที่หนักหน่วงนะครับรบพิเศษไทยกับรบพิเศษเก้าหนึ่งหนึ่งของเขมรเองเขาก็จัดหนักทั้ง บี เอช คิว ทั้งรบพิเศษมาในพื้นที่นี้เหมือนกันแล้วเมื่อช่วงเช้าเนี่ยก็เหมือนจะมีการขนอาวุธหนักเข้ามาประชิดชายแดนของไทยเราด้วยแต่ก็ถือว่ายังคงไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับการรุกคืบของนาวิกและก็หลายๆหน่วยสามัคคีกันมากแล้วเหมือนตอนนี้เราอาจจะรุกยึดพื้นที่บ้านสามหลังเอาไว้แล้วก็ได้ก็ต้องรออัปเดตกันหลังจากนี้นะครับเอาละมาตามต่อกันอีกพื้นที่หนึ่งครับเรียกว่าแทบจะไม่อัปเดตทั้งวันเลยเกี่ยวกับกองทัพภาคที่หนึ่ง ล่าสุดมีรายงานออกมาแล้วกับสรุปผลการปฏิบัติงานในวันนี้นะครับก็เป็นกองทัพภาคที่หนึ่งเองครับออกมารายงานอย่างเป็นทางการซึ่งก็มีการปฏิบัติงานเนี่ยสี่จุดสำคัญด้วยกันจุดแรกครับในพื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยานั้นตอนนี้เราอยู่ระหว่างดำเนินกลยุทธ์เพื่อยึดพื้นที่ซึ่งฝ่ายกัมพูชาครับยังระดมยิงต่อฝ่ายเราด้วยอาวุธ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อย่างต่อเนื่องและก็ปืนใหญ่รวมไปถึงเครื่องยิงลูกระเบิดอย่างปืนคอนะครับอันนี้เป็นบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาส่วนอีกจุดหนึ่งครับเป็นบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงนั้นเราสามารถยึดครองพื้นที่ได้ตั้งแต่วันที่แปด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วก็มีการวางกำลังตั้งรับตามแนวอ้างสิทธิ์ซึ่งฝ่ายกัมพูชาก็ยังมีระดมยิงต่อฝ่ายเราด้วย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมประมาณสี่สิบนัดสำหรับวันนี้เองนะครับแล้วก็ยังมีปืนใหญ่บวกกับเครื่องยิงลูกระเบิดอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันอีกพื้นที่หนึ่งครับเป็นบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงตอนนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินกลยุทธ์เพื่อที่จะยึดพื้นที่คืนแล้วฝ่ายกัมพูชายังทำเหมือนเดิมครับระดมยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยใส่เราอย่างต่อเนื่องโอ้จุดนี้ บี เอ็ม รู้สึกว่าจะหนักหน่วงมากๆทุกพื้นที่เลยจุดที่สี่นะครับก็เป็นบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศซึ่งตอนนี้เราวางกำลังคุ้มครองพื้นที่อยู่นอกจากนี้เนี่ยสถานการณ์บริเวณด่านถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศเองฝ่ายไทยครับได้เตรียมการเปิดด่านเพื่อที่จะรับคนไทยจากฝั่งปอยเปตกลับเข้ามาในประเทศแต่ว่าฝั่งของกัมพูชาไม่ให้ความร่วมมือเลยครับก็คือไม่ปล่อยตัวคนไทยของเราเนี่ยออกมาจากฝั่งปอยเปตเพื่อกลับเข้ามาในประเทศซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเจรจากันครับแต่เหมือนเจรจารอบแรกเนี่ยไม่เป็นผลเขมรไม่ปล่อยเหมือนจะจับไว้เป็นตัวประกันนะส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนะครับเป็นพื้นที่คลองหาดตอนนี้เราก็วางกำลังคุ้มครองพื้นที่ได้แล้วนี่เป็นอัปเดตจากกองทัพภาคที่หนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับแต่มันก็มีเหตุการณ์แล้วก็คลิปวิดีโอเกิดขึ้นมาหลังจากที่ฝ่ายใดเราครับได้เคลื่อนกำลังรุกเข้าไปในพื้นที่บ้านบึงตากวนอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วก่อนที่เราเนี่ยจะถอนตัวในเวลาต่อมานะครับแล้วล่าสุดวันนี้ก็มีคลิปจากฝั่งของเขมรนะครับได้กลับเข้ายึดพื้นที่ดังกล่าวตามเดิมอาจจะไม่เชิงว่ายึดพื้นที่นะครับเพียงแค่ลอบเปลี่ยนธงของไทยเราจากเป็นธงไทยเป็นธงเขมรเองก็ลักลอบเข้ามาแบบนั้นนะครับซึ่งจุดนั้นเราเคยเดินผ่านด้วยนะเมื่อวานนี้เนี่ยแต่ว่าข้อเท็จจริงก็คือฝั่งไทยเราต้องถอนกำลังออกมาก่อนนะครับเนื่องจากพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่โล่งมากแล้วฝ่ายเขมรครับระดมยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตลอดทั้งวันเลยพอยิงเสร็จแล้วก็ทำการเคลื่อนย้ายครับทำให้เราเนี่ยยากต่อติดตามเป้าหมายติดตามพิกัดแล้วนอกจากยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แล้วครับก็ยังมีการระดมยิงปืนคออย่างต่อเนื่องเฉพาะจุดนี้นะจุดบ้านบึงตะกวนเนี่ยทหารไทยของเราครับก็สละชีพไปแล้วถึงสองนายในโซนกองทัพภาคที่หนึ่งเองนะครับก็เป็นเหตุผลที่เราไม่ได้วางกำลังเอาไว้ตรงนั้นเนื่องจากอันตรายเหลือเกินนะครับส่อเสี่ยงที่จะถูกเขมรบอมใส่ยาวๆแต่เขมรก็ไม่กล้าที่จะเข้ามารุกยึดครองหรอกครับเพราะว่าได้แค่มาเปลี่ยนธงเท่านั้นก็เป็นการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับกองทัพภาคที่หนึ่งตลอดทั้งวันเลยนะครับเอาล่ะมาตามต่อกันอีกจุดหนึ่งครับมาพูดถึงกองทัพภาคที่สองกันบ้างผมเองก็รายงานไปแล้วรอบนึงแต่ว่ามีอัปเดตออกมาแล้วก็รายงานเพิ่มเติมกับสิบสามแนวรบของกองทัพภาคที่สองเองรายงานอย่างเป็นทางการครับตอนนี้เนี่ยแนวรบจังหวัดอุบลราชธานีก็มีช่องบกช่องอันมานะครับจังหวัดศรีสะเกษก็มีซัมแต่ โดนตวนภูผีสัตตโสมพนมประสิทธิโสช่องตาเท่าผามออีแดงและก็ห้วยตามาเรียซึ่งก็ยังมีภูมะเขือช่องโดนเอาพรานยาวพรานหินแปดก้อนรวมไปถึงช่องสงามจังหวัดสุรินทร์ครับมีห้าแนวรบหลักนะครับก็มีช่องจอมช่องเพลอช่องระยีพื้นที่คณาครับพื้นที่ตาควายพื้นที่ช่องกลางและก็พื้นที่ตาเมืองทมจังหวัดบุรีรัมย์เองก็มีหนึ่งแนวรบหลักนะครับก็เป็นช่องสายตะกูซึ่งผลการปฏิบัติงานของวันนี้วันที่สิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยกองทัพภาคที่สองของเราก็สามารถควบคุมพื้นที่ได้บางส่วนกับช่องอันมานะครับแล้วก็เข้าทำลายฐานปฏิบัติการข้าศึกบริเวณพื้นที่ซัมแต่ส่วนพื้นที่ช่องระยีกับช่องปรือครับสามารถเข้ายึดพื้นที่คืนถึงเส้นปฏิบัติการเลยแต่ก็ยังถูกต่อต้านเป็นระยะจากฝั่งเขมรอยู่ซึ่งก็ยังมีพื้นที่ปราสาทคณาครับเราสามารถเข้ายึดแล้วสองที่หมายปัจจุบันตอนนี้ก็ถูกตอบโต้จากฝ่ายเขมรอยู่รวมไปถึงพื้นที่ปราสาทตาควายนะครับที่เราสามารถทำลายฐานทหารรอบปราสาทเลยแล้วก็เนินสามารถสูตรด้วยแต่ว่ายังเข้าควบคุมไม่ได้ในตอนนี้เนื่องจากถูกต่อต้านอย่างหนักจากฝั่งเขมรที่มีทั้งการยิงสนับสนุนและก็กับระเบิดที่ฝังไว้อย่างหนาแน่นซึ่งจากการปฏิบัติของฝ่ายเราเนี่ยตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาคมที่ปะทะกับเขมรเลยมีการคาดการณ์ออกมาแบบรายชื่อเพิ่มกับปุ๋ยเขมรนะครับล่าสุดเนี่ยกองทัพภาคที่สองคาดกันว่าเขมรมีเสียชีวิตแล้วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้ารายและเราเองก็ยืนยันครับทำลายรถถัง ที ห้า ของเขมรจำนวนหกคันในพื้นที่พนมประสิทธิโสและก็สามารถทำลายจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขมรหนึ่งคันรวมไปถึงทำลายระบบต่อต้านโดรนจำนวนหกสิบสี่ลำครับและทำลายระบบแอนตี้โดรนหนึ่งระบบในพื้นที่ห้วยตามาเรียเป็นการอัปเดตรายงานล่าสุดของพื้นที่กองทัพภาคที่สองนะครับแต่ว่าสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยเรายังไว้วางใจไม่ได้เพราะเขมรยังมีการระดมยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับถล่มอำเภอบ้านกรวดรุนแรงอย่างต่อเนื่องอยู่เขมรก็รู้สึกว่าจะไม่ยอมเหมือนกันซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นะครับการปะทะของเราในวันที่สี่เหมือนจะเป็นการวางกลยุทธ์ยุทธศาสตร์นะทำลายคลังอาวุธทำลายอุปกรณ์สื่อสารหรือแม้แต่คลังน้ำมันรวมไปถึงฐานปฏิบัติการของเขมรทั้งเสบียงระบบขนส่งเสบียงเรียกว่าแทบทั้งหมดเลยตัดแบบเส้นทางลำเลียงทุกช่องทาง F16 วันนี้เนี่ยก็ขึ้นบินหลายรอบมากนะครับเข้าทำลายเป้าหมายหลายอย่างเพื่อตัดกำลังของเขมรในการเติมกำลังและก็ยุทโธปกรณ์ทั้งในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งและก็พื้นที่กองทัพภาคที่สองเองเพื่อให้แนวรบเนี่ยมันกระชับมากยิ่งขึ้นและเหมือนกับว่าเราเองครับก็ยังมีการใช้ปืนใหญ่ระดมยิงโจมตีจุดเป้าหมายทุกจุดเลยเพื่อจะเตรียมเข้าคลีนนิ่งในพื้นที่ที่เราสามารถควบคุมเอาไว้ได้แล้วแต่ว่ายังเข้าไปเคลียร์ไม่ได้บวกกับตอนนี้นะครับทหาร บี เอช คิว กับทหารบ้านเขมรเองในแนวหน้าตอนนี้หลายโพสต์ของเขมรนะที่มีการโพสต์ออกมาว่าเฮ้ยคลังอาวุธมันไม่มีเสบียงเองก็ถูกทำลายและขาดการติดต่อแบบเป็นศูนย์เลยเพราะว่าเราทำลายหมดเกี่ยวกับการสื่อสารแล้วเพื่อนร่วมรบเนี่ยไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้กับฝั่งเขมรเองนะครับทำให้ขาดอาหารมาหลายวันและก็เสียกำลังพลรบในหน่วยเนี่ยไปทั้งหมดแล้วบางหน่วยด้วยซ้ำเรียกเรียกว่าก็มีการโพสต์เศร้าออกมาออกคลิปออกมาเลยเพื่อที่จะได้รายได้ไปเจือจุนครอบครัวสำหรับฝั่งเขมรเองคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียงสี่สิบเก้าประหยัดมากกว่า เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวที่มันสะใจที่สุดตอนนี้ก็คือเนินสามห้าศูนย์ในพื้นที่ตาควายครับรู้สึกว่าสไนเปอร์ของเราเนี่ยจะมันมือเป็นพิเศษแล้วทำการสอยปืนกลกัมพูชาร่วงเหมือนใบไม้เลยก็รอกองทัพแถลงเกี่ยวกับข่าวดีของไทยเรานะครับก็ต้องยึดแบบเสร็จสรรพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่อยแถลงนะเพราะเดี๋ยวเขมรจะเล่นไม่ซื่อแล้วตีมึนขึ้นมายึดอีกแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับก็คงเดี๋ยวอัปเดตติดตามกันหลังจากนี้ข้อมูลที่มีตอนนี้ยังคงนำเสนอไปไม่ได้นะครับก็ให้กองทัพรอแถลงก็แล้วกันบอกได้อย่างเดียวครับต้องติดตามอย่างใกล้ชิดรอฟังข่าวดีกับสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย